สวัสดีครับ พบกับวิดีโอสาธิตการพัฒนาแอปพลิเคชันบนระบบปฏิบัติการ Android กับผมยุทธนาแม่นผลนะครับ วันนี้พบกันตอนที่ 8 เราทำค้างไว้ในเมนู เกี่ยวกับนะเราสร้าง Layout ก็คือ เป็นสกรีน S2 นะครับ วันนี้เราจะเชื่อมสกรีน 1 กับ S2 เข้าด้วยกันนะครับ โดยที่สกรีน 1 นะครับ เราก็จะมี ปุ่มเกี่ยวกับตรงนี้นะครับ เลื่อนไปบนเกี่ยวกับเนี่ยมันจะขึ้นคำว่า button 4 แสดงว่า ปุ่มนี้นะครับชื่อว่าปุ่ม button 4นะฮะ แล้วก็ไปที่ S2 ดูครับ นะ เมื่อคลิกที่กลับหน้าแรกนะ ตัวนี้เป็น button 1นะครับ S2 เนี่ยเราจะใช้ button 1ส่วนสกรีน1เราจะใช้ button 4อย่าจานสับสนนะครับ เพราะว่า ตรงนี้เรา อาจจะสับสนได้ เพราะฉะนั้นที่สกรีน1นะครับ เราจะทำ button 4นะครับ ที่สกรีน2ที่ S2 เนี่ย เราใช้ button 1นะครับ มาเริ่มพัฒนากันเลย โดยเปิด block editor ขึ้นมา ครับ เดี๋ยวเราไปที่สกรีน1ก่อน ครับ จะเป็นหน้านี้นะครับ emulator เราก็จะเห็นว่าตอนนี้เราอยู่ที่ สกรีน1ตัวเดียวกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สกรีน1นะครับ ไปที่ Block Editor นะฮะก็จะขึ้นสกรีน1อยู่ด้านบนทางด้านซ้ายมือ นะครับ ที่ My Block จากข้างต้นนะครับ เรารู้ว่าที่สกรีน1เนี่ยนะครับ ตรงปุ่มเกี่ยวกับนี่ก็คือ button 4 เพราะฉะนั้น เราก็มาที่ button 4 button 4คลิกนะครับ ก็จะมี หลายอย่างด้วยกันนะครับ แต่ที่เราต้องการก็คือเมื่อ button 4 ถูกคลิกเนี่ยให้ทำอะไรนะฮะ งั้นเราก็ลาก button 4 มาก่อน มาปล่อยไว้ในตัว editor ตรงนี้นะครับ เมื่อ button 4 ถูกคลิกให้ทำอะไร ให้เปลี่ยนสกรีนไปที่ S2 นะครับวิธีการเปลี่ยนสกรีนนะไปที่ built-in ครับ ไปที่ built-in คลิก แล้วก็คลิกที่ control นะครับ เลื่อนไปแถวๆบริเวณด้านล่างนิดหนึ่งนะฮะจะเห็นว่าคำว่า open another screen นะครับ ลากเอามาปล่อยไว้ตรงกลาง ปุ๊บ จะมีเครื่องหมายตกใจสีเหลืองๆอยู่นะครับ เพราะว่ามันต้องเอามาต่อครับนะเขาบอกว่า screen name คือ screen ตัวไหนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ สกรีน1นะครับ เราจะไปที่ S2 นะครับ งั้นเราก็จะต้องเอา text มาวางนะครับ ข้อความมาวาง ไปที่ text ครับ จับ text มาปล่อยเสียบ ลงไปปุ๊บ ครับจะเห็นว่าเครื่องหมายตกใจหายไปแล้วนะครับ แต่ว่า screen name ที่เราจะใช้ก็คือเราจะต้องเลื่อนไปที่ S2 เพราะฉะนั้นเราจะตั้งชื่อตรงคำว่า text ตรงนี้เป็น S2 S2 เรียบร้อยครับ ก็คือเมื่อเรากดปุ่มเกี่ยวกับ นะครับให้ open another screen ก็คือเปิดอีกสกรีนหนึ่งขึ้นมานะครับอีกหน้าจอหนึ่งขึ้นมาหน้าจอที่เราต้องการเปิดก็คือหน้าจอที่ชื่อว่า S2 ทีนี้ในกรณีเดียวกันครับถ้าเราไปที่ S2 เราจะกลับมาหน้าแรกนะครับมันจะต้องลิงก์ไปยัง สกรีนหนึ่งถูกไหมครับเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่สกรีน2เพราะฉะนั้น วิธีการก็คือ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้านี้นะครับหน้า S2 จะเห็นว่า ตัวที่เรา ลากมาเมื่อกี้หายไปแล้วเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าตอนนี้เราทำงานที่ S2 หรือหน้าจอตัวเกี่ยวกับนะฮะ งั้นมันจะสัมพันธ์กันกับตัว App Inventor นะฮะเรา กับ Block Editor เองนะฮะ อย่าสับสนนะครับตอนนี้เราทำงานที่ S2 นะฮะ คลิกเสร็จนะครับจะเห็น button เป็น button เดียวนะครับเพราะว่าเรามีปุ่มปุ่มเดียว เราก็ คลิกที่ button หนึ่ง แล้วก็ลักษณะเดิมครับ button หนึ่งคลิกนะครับลากเอามาปล่อย ครับ ทำวิธีการคล้ายเดิมนะฮะก็คือไปที่ built-in นะฮะ control แล้วก็เลื่อนไปเลือกเอา open another screen มาปล่อยปุ๊บ นะฮะ แล้วเราก็ ต้องหาอะไรมาเสียบตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ S2 เราจะเปลี่ยนไปที่สกรีน1เพราะฉะนั้นตรงนี้ควรจะเป็นชื่อว่าสกรีน1เราก็เอา text มาใส่ วิธีการที่ดั้งเดิมที่เราทำก็คือคลิกนะครับแล้วก็จับ text มาปล่อย วิธีการที่ง่ายกว่านั้น เดี๋ยวผมเอาไปทิ้งถังขยะก่อน ถ้าเรารู้ว่าตรงนี้เราจะใส่ text ลงไปนะครับเราก็พิมพ์ได้พิมพ์ลงไปเลยครับ T E X มันจะขึ้น ดับเบิลคลิกมาไม่ต้องเสียเวลาเปิดที่เมนูตรงนี้ ที่ S2 เราจะไปที่สกรีน1เราก็พิมพ์ลงไปครับ S C R E E N 1 เรียบร้อยนะครับตามที่เราต้องการ เอาละ มาดูนะครับว่าเราได้ผลเป็นยังไงนะครับคลิก ไม่แน่ใจว่าใช้ได้ไหมนะครับเดี๋ยวผมลอง connect ไปอีกทีหนึ่ง มาลองรันดูว่า จะโอเคไหม ครับเราจะต้องเชื่อม ต่อเข้ากับ emulator ของเรานะครับเปิดผมรันค้างไว้นะฮะ ครับหลักการง่ายๆครับก็คือเมื่อเราอยู่ที่ S2 นะครับจะกลับไปอยู่ที่สกรีนหนึ่งนะครับก็ ลากเอามาปล่อยไว้ใน Block Editor ลักษณะนี้นะครับ อธิบายง่ายก็คือเมื่อ button 1ถูกคลิกนะครับให้เปิดสกรีนเข้ามาอีกสกรีนหนึ่ง ก็คือสกรีนหนึ่งแล้วก็ แป๊บนึงนะครับ ครับเมื่อ button 1คลิกนะครับ button 1ก็คือตรงนี้นะครับถูกคลิก ให้ open another screen นะครับโดยใส่ค่าลงไปนะครับก็คือ screen 1ตรงนี้ นะเพราะฉะนั้น เมื่อเรารันไปนะครับคลิกมันจะวิ่งมาที่สกรีน1อัตโนมัติ สกรีน1ก็เช่นเดียวกันนะครับเมื่อเราคลิกที่ button 4ตรงนี้ มันก็จะวิ่งไปที่สกรีน2อัตโนมัตินะฮะ การง่ายๆนะครับ มาดูผลการ คลิกที่กลับหน้าแรก จะบอกว่า ตอนนี้โปรแกรมยังไม่ support ในการเปลี่ยนฟอร์มนะครับในกรณีที่รันเป็นแบบ developer mode นะลองคลิกดูก็ได้ครับคลิกปุ๊บนะ จะบอกว่าฟอร์มเนี้ยยังไม่ support นะยังไม่รองรับการเปลี่ยนหน้าจอแบบนี้ นะครับวิธีการแก้ปัญหานะครับก็เราก็ต้องติดตั้งโปรแกรมลงไปในเครื่องเลยอาจจะเป็นเครื่อง มือถือหรือแท็บเล็ตจริงๆนะครับหรือ ในกรณีนี้ผมก็ จะเอามาติดตั้งลงในตัว emulator จริงๆวิธีการติดตั้งนะครับให้ ดูด้านบนมุมบนด้านขวามือนะครับของ App Inventor เดี๋ยวผมล่างมานี้แล้วกัน นะครับที่มุมบนด้านขวามือของ App Inventor นะฮะ เราคลิกหนึ่งครั้ง คลิกที่ Package for Phone ครับแล้วก็เลือก Download to Connect Phone ครับ มันจะทำการ compile ตัวแอปพลิเคชันของเรานะครับแล้วก็ ดาวน์โหลดมายังตัว Emulator นะฮะและติดตั้งพร้อมเสร็จสรรพเรียบร้อยเลยนะฮะ ปัญหาที่คลิกในลักษณะนี้แล้วมี error เงี้ยจะไม่ปรากฏเดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ การ compile ตัว App Inventor นะครับขึ้นอยู่กับสมรรถนะของอินเทอร์เน็ตเราและ นะครับที่สำคัญก็คือตัวเซิร์ฟเวอร์ของ เซิร์ฟเวอร์คลาวด์ของ App Inventor เองนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะช้าอาจจะเร็วก็ขึ้นอยู่กับ traffic ของตัว คลาวด์ตัว App Inventor นะครับ เดี๋ยวคอยสักครู่หนึ่งเราจะโหลดโปรแกรมมาติดตั้งลงในเครื่องนะฮะ โปรแกรมของเราก็จะชื่อคำไทย alphabet ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ จะได้โปรแกรมที่พอคลิกแล้วไม่ error เดี๋ยวผมอธิบายครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อเรา button 4ถูกคลิก button 4ก็คือปุ่มเกี่ยวกับตรงนี้นะครับ ถูกคลิกปุ๊บ นะให้ open another screen นะในที่นี้ก็คือให้เปิด screen S2 screen S2 ก็คือตัวเกี่ยวกับนั่นแหละฮะ เปิดเข้ามาใช้งาน นะครับ ก็วิธีการทำงานก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับ เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการ compile เนี่ยขึ้นอยู่กับ ความเร็วอินเทอร์เน็ต และ ที่สำคัญก็คือ ปริมาณการใช้งาน App Inventor ใน เซิร์ฟเวอร์เองนะเพราะฉะนั้นอาจจะช้าอาจจะเร็วก็ ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมเป็นหลักนะ เมื่อ compile เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะแปลงเป็น .apk อัตโนมัติ และทำการดาวน์โหลดมาไว้ที่ ตัว emulator หรือถ้าใครมี สมาร์ทโฟนที่ต่ออยู่กับตัว App Inventor ก็จะทำการ ดาวน์โหลดลงไปในแท็บเล็ตเลยอัตโนมัติเช่นเดียวกัน ก็สะดวกเลยทีเดียวนะครับสำหรับการพัฒนาด้วย App Inventor แต่จะช้านิดหนึ่งในส่วนของการ compile โปรแกรม เนื่องจากว่า บางช่วงเวลาอาจจะติดโหลดนานนะครับ ก็จะทำให้เราเสียเวลาอยู่พอสมควรนะฮะ ก็ ขึ้นอยู่กับช่วงเวลา ตอนนี้ compile ได้ 100%แล้วนะครับ อีกสักครู่หนึ่งมันจะดาวน์โหลดมาไว้ที่ตัว emulator นะฮะ เดี๋ยวเรากดปุ่ม Home แป๊บ นะครับ ตัว Android ที่เห็นอยู่ใน emulator จะเป็น Android เวอร์ชัน8 นะครับ ตัว SDK หรือตัว API เนี่ยเวอร์ชัน8 เพราะฉะนั้นหน้าจออาจจะ แปลกๆหน่อยนะครับ อาจจะไม่สวยเหมือนกับ เครื่องแท็บเล็ตหรือสมาร์ทโฟนของท่านก็ไม่เป็นไรนะครับ ใช้เป็นโปรแกรมพื้นฐานสำหรับทดสอบเท่านั้นนะ อีกสักครู่หนึ่งคงจะติดตั้งเสร็จ ครับเนี่ย หน้าจอจะขึ้นประมาณนี้แสดงว่าดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้ว โอเค แล้วก็กด dismiss ไปนะครับ มาดูที่ตัว emulator ของเรานะครับ ไปที่ App Drawer ไปหาโปรแกรมที่ชื่อว่าThai Alphabet เอาใหม่ ไปที่ App Drawer นะฮะ ไปหาโปรแกรมที่ชื่อว่า Thai Alphabet เนี่ยนะครับ คลิก เดี๋ยวเราจะลอง สลับระหว่าง เมนูนะฮะคลิกที่เกี่ยวกับเนี่ยควรจะไปที่สกรีน2นะ S2 ได้แล้วนะครับ ไปที่ S2 แล้ว ทีนี้พอกลับเนี่ย คลิกเนี้ยนะครับ ตัวนี้จะเป็น button หนึ่งนะครับ มันจะต้องไปที่สกรีนหนึ่ง ก็คือไปที่หน้าจอ นะครับ ได้แล้วนะฮะ คลิกอีกที ลองคลิกดูครับ มันจะสไลด์ไปสไลด์มานะฮะ ในบทต่อไปผมจะแนะนำ ส่วนนี้นะครับ ก็คือการเปลี่ยนระหว่างหน้าจอว่าต้องการให้มีเอฟเฟกต์แบบไหน ไปเปลี่ยน รูปภาพของโปรแกรมนะแบบนี้มันจะเป็นตัว พื้นฐานของ App Inventor นะเราอาจจะเปลี่ยนเป็น รูปอย่างอื่นก็ได้ด้วย สำหรับบทนี้ ขอจบการบรรยายไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ